ลิซ่า Crazy Hot วันแรกต้องร้องว้าว จบโชว์เต้าลิศโพ service แฟนๆ น่ารักมาก เจนนี่เผยข่าวดีเตรียมเพลงใหม่ ทางด้านจีซูเผยลุคใหม่ผลงานภาพยนตร์ ก็สมการรอคอยไหมครับ detail ชุดลิซ่าวันแรกแต่ละรอบนั้นเด็ดจริงๆ เห็นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อค่ำคืนที่หลายคนนั้นรอคอย พร้อมกับจบการแสดงแบบสวยงามและวันนี้ครับ เราจะพาทุกคนไปเปิด detail ชุดลิซ่าวันแรก พร้อมกับต้องร้องว้าวสมการรอคอยไหม แถมยังมี moment น่ารักน่ารักให้กับแฟนๆกรี๊ดอีกต่างหาก เห็นแบบนี้แล้วแฟนคลับนั้นครับไม่หายไปไหนอย่างแน่นอน เพื่อนร่วมวงอย่างพี่จีซูและโรเซ่นั้น ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจคอย support น้องตลอด แต่โฟกัสที่ดอกไม้ พอจะรู้เลยว่าเพื่อนร่วมวงนั้นรักเธอมากแค่ไหน ทางด้านเจนนี่เองก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดี เตรียมเพลงใหม่ครับ ส่วนจีซูเอง ก็ดูเหมือนว่าจะมีผลงานภาพยนตร์ แถมมีลุคใหม่ออกมาให้ได้ชมกันแล้ว และวันนี้ครับเราก็กลับมาพูดถึงสาวๆวง blackpink กันอีกเช่นเคย ซึ่งในค่ำคืนวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ก็เป็นการแสดงโชว์คาบาเร่วันแรก และก็ยังเหลืออีก 2 วัน กับการแสดงโชว์อีก 4 รอบ ในส่วนของการแสดงนั้นครับก็ได้มีผู้ชมที่เข้าไปชมโชว์ในครั้งนี้ออกมาเปิดเผยว่าลิซ่านั้นทำการแสดงได้ยอดเยี่ยมสุดๆ มีการเปิดเผยโชว์วันแรกด้วยลิซ่าเองปรากฏตัวทั้งหมด 6 ครั้ง ตลอดทั้งโชว์ เป็นการแสดงเดี่ยว 4 ครั้ง รวมระยะเวลาโชว์ทั้งหมด 1 ชั่วโมง 27 นาที ส่วน detail ในชุดวันแรกนั้นมีการออกมาบอกเล่าว่า โชว์รอบแรกของลิซ่าออกมาราวๆ 10 วินาที ในชุดเหมือนทหารอังกฤษสีแดง แต่มีบาร์สีแดงและ underwear สีดำเพิ่มด้วย แถมมีการออกมาทักทายแฟนคลับจากม่านลูกปัด ก่อนเธอนั้นจะเดินออกมาเต้นร่วมกับแดนเซอร์ของ Crazy Horse ด้วยท่าเลื้อยลงไปกับพื้น และ lip sync เพลงฝรั่งเศส ต่อกันที่รอบ 2 นั้นลิซ่าก็ออกมาแสดงราวๆ 10 วินาที ในชุดนี้ครับเป็นชุดแจ็คเก็ตผ้าทวีตบิกินี่และวิกผมบ๊อบสั้นสีเขียวฟ้า รอบที่ 3 ในการแสดงเพลง But I'm a Good Girl ราวๆ 3 นาทีกว่าๆลิซ่านั้นครับมาพร้อมสีบราแวววาว กระโปรงลูกปัด ไข่มุกล้อมสะโพก ผมยาวดัดลอนใหญ่ รอบที่ 4 ของการแสดงนั้น เธอออกมาในเพลง Crisis What Crisis ลิซ่าเธอมาในลุคพนักงานออฟฟิศสาวสุดฮอต เสื้อเชิ้ตขาวกระโปรงสั้นสีดำทรงเอ มีเน็กไทพร้อมกับสวมแว่นตา ก่อนที่เธอจะโยนเน็กไทและแว่นตาทิ้งไปให้แฟนคลับ และเปลี่ยนเป็นชุดบิกินี่สีดำ รอบที่ 5 นั้นลิซ่ามาในลุคเดียวกันกับรอบที่ 2 เสื้อแจ็คเก็ตผ้าทวิตบิกินี่ และวิกผมบ๊อบสีเขียว พร้อมกับออกมาทำการแสดงราวๆ 30 วินาที รอบที่ 6 รอบสุดท้ายครับ เธอมาในชุดคล้ายบิกินี่สีดำวิกผมบ๊อบสั้นสีชมพู ซึ่งคาดว่าจะเป็นลุคนี้ครับที่ปล่อยออกมาในโซเชียลมีเดียที่เราได้เห็นกัน และนี่ก็คือคำบอกเล่าจากแฟนคลับที่ได้เข้าไปชมเธอ พร้อมพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า แสดงวันแรกของเธอนั้นมันเยี่ยมมากๆจริงๆ ซึ่งหลังจากจบโชว์นั้นลิซ่าก็ได้เดินหลบออกทางด้านหลัง แต่ก็คงหนีไม่พ้นกับแฟนคลับตัวจริงครับ แต่ว่าลิซ่านั้นเธอก็ได้ทำในสิ่งเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะตั้งแต่ออกมาจากบาร์ก็โบกไม้โบกมือตลอด หลังจากที่แฟนๆมารอส่งดอกไม้ช่อโตให้กับเธอ เธอก็รับมันด้วยรอยยิ้มที่สดใส แถมเธอนั้นยังเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนคลับที่ยื่นโปสเตอร์ให้กับเธออีกด้วย และในระหว่างที่เธอกำลังทักทายแฟนคลับอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าการ์ดฝรั่งคุมใกล้ชิดมาก แต่ละคนนั้นคือตัวบึกบึนทั้งนั้น แม่แม่แฟนคลับนั้นครับไม่ต้องห่วงเลย และก่อนกลับนั้นครับ เธอก็ได้มีการโบกไม้โบกมือทักทายแฟนคลับตลอด ซึ่งก็ยังไม่จบอีกอยู่ดีครับ ขนาดเธออยู่ในรถ เธอก็ยังส่งรอยยิ้มโบกมือทักทายแฟนๆ ก็ทำให้รู้เลยครับว่าลิซ่านั้นรักแฟนๆของเธอมากแค่ไหน เห็นแบบนี้แล้วครับแฟนคลับของเธอไม่หายไปไหนแน่นอน จนนำไปสู่ความน่ารักอีกอย่างก็คือเพื่อนร่วมวงที่เป็นกัลยาณมิตร ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน โดยวันนั้นครับก็มีจีซูและโรเซ่ที่มาปารีสเพื่อมาส่งกำลังใจให้กับเธอด้วย เรียกได้ว่าเป็นนัก support ตัวยงจริงๆ แถมในช่วงเช้านั้นก็มีการแชร์ภาพของโรเซ่ครับที่ถือดอกไม้เป็นดอกนี้เลยแหละ เป็นดอกทานตะวันสีเหลือง และสิ่งนี้นี่เองครับที่นำไปสู่บทสัมภาษณ์ของลิซ่าใน Complex ในช่วง Go Talk โดยคอนเซปต์หลักในการพูดคุยกันในครั้งนั้นลิซ่าได้พูดคุยในหัวข้อ หรือสิ่งที่เธอชื่นชอบมากที่สุดในฐานะที่เป็นไอดอล ในช่วงหนึ่งของรายการนะครับมีการถามคำถามที่ว่า สีที่ลิซ่าโปรดปรานมากที่สุดคือสีอะไร และคำตอบที่ได้ก็คือสี baby yellow แต่ถ้าเป็นสีเหลืองทั่วๆไป เธอก็ชอบเช่นกัน เพราะเป็นสีโปรดของเธอ ส่วนดอกไม้ที่เธอชอบที่สุดก็คือดอกทานตะวัน เพราะเป็นดอกไม้ที่มีสีเหลืองที่เด่นชัดเจนที่สุด ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าลิซ่านั้นเธอชอบสีเหลืองเอามากๆจริงๆ แถมในวันการแสดงโชว์ที่ปารีสครับโรเซ่เธอก็ได้ซื้อช่อดอกไม้ทานตะวันสีเหลือง ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าพวกเธอนั้นรักและ support เธอมากแค่ไหน แต่หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าสาวเจนนี่นั้นหายไปไหน งานนี้เราก็มิอาจทราบได้ครับ ก็อาจจะติดงานที่อื่นอยู่หรือเปล่า เลยอาจจะไม่ได้ไป แต่ก็อาจจะตามไปทีหลังก็เป็นได้ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ครับ เธอก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับนิตยสารบาซ่า และนอกจากนี้เธอก็ยังให้สัมภาษณ์พูดถึงผลงานอัลบั้มเดี่ยวของเธออีกด้วย ที่มี plan ปล่อยเพลงในอนาคต โดยเจ้าตัวนั้นได้เผยคอนเซปต์แนวเพลงของอัลบั้มใหม่ว่า ฉันกำลังสร้างเพลงเหมือนตัวเองมากที่สุด และเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์ตามแบบเจนนี่ โปรดติดตามชม ส่วนทางด้านจีซูพี่ใหญ่เอง แม้ตัวจะอยู่ปารีสครับ แต่ก็ได้มีการโปรโมทเผยภาพให้เห็นลุคที่เธอนั้น แสดงในบทเล็กๆ จากภาพยนตร์เรื่อง Dr. Sean and Lost Talisman โดยจีซูนั้นรับบทเป็นสาวใช้บนสรวงสวรรค์ มีการเผยภาพแรกของเธอในภาพลักษณ์เทพธิดาสาวมาให้ได้ชมกันแล้ว และสาวโรเซ่เองก็เหมือนกันครับที่จะมี fashion week ที่ปารีสอยู่เหมือนกันนั่นเอง เรียกได้ว่าตอนนี้ครับทั้งสี่สาวก็ดูเหมือนจะเดินตามสายงานที่ตนเองชอบ ก็ต้องมาดูกันแล้วครับว่า อนาคตทั้งสี่สาวนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ส่วนแฟนคลับทั่วโลกนั้นพร้อมที่จะ support ให้กับสี่สาวตลอดเวลา
Feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They